รถใหม่หัวใจเดิมเพิ่มเติมคือนั่งสบาย NISSAN TERRA สองจุดสาม VL ตัวท็อปรุ่นปี สองพันยี่สิบ เหมาะกับครอบครัวขนาดใหญ่ไปไหนไปกันสบายสุดๆ มาพร้อมกับกุญแจ keyless push start และฝาท้ายไฟฟ้าแบบ kick sensor เครื่องยนต์ สองจุดสาม ดีเซล สีเทา เกียร์ออโต้ เลขไมล์ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร จดทะเบียนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง แถมห้องเก็บของขนาดใหญ่ด้วยนะ ที่ฝันพูดมาทั้งหมดนี้เป็น HIGHLIGHT รอบพิเศษวันศุกร์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สากลการประมูลสำนักงานใหญ่แยกบางคูวัด เริ่มประมูลตั้งแต่ สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป เริ่มจากรถบรรทุก ซากรถ รถขับเคลื่อนไม่ได้ และรถขับเคลื่อนได้ตามลำดับค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกประมูลได้ทั้งหน้าลานและออนไลน์ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด สาม สอง สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ อย่าลืมนะคะในเดือนตุลาคม เรามีประมูลรอบพิเศษ TISCO Day ทั้งหมด สอง รอบ รอบแรกวันศุกร์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือวันพรุ่งนี้ และรอบที่ สอง วันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่าลืมมาประมูลกันนะคะ ก่อนจากกันช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจ Facebook สากลการประมูล หรือช่องทางการติดตามอื่นๆได้ที่ข้อมูลท้ายคลิป เพื่อไม่พลาดข่าวสารและกิจกรรมอีกมากมาย สำหรับวันนี้ฝันขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ